หลายภาคส่วนในจังหวัดสมุทรสงครามส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภคในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภคจากหลายภาคส่วนถูกส่งมอบให้กับจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยชุมชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ประกอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิตอลมูลค่า สองล้านสองแสน บาท จากนางมนทาสุดประเสริฐ เงินสนับสนุนจำนวน สองแสน บาท จากร้านสมดุลกาแฟ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ชุด พี พี อี สองร้อยสี่สิบ ชุด หน้ากาก เค เอ็น เก้าสิบห้า สี่ร้อย ชิ้น เลเซอร์ปรินเตอร์ ห้า ตัว รวมมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จากอิจากอาซิตาอีโครีสอร์ท นมกล่องและอุปกรณ์ทำความสะอาดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดสมุทรสงคราม และเครื่องอุปโภคบริโภคจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายชรัตน์บุญณสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เป็นตัวแทนรับมอบที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกันส่งมอบเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงจากกระทรวงมหาดไทยให้กับโรงพยาบาลอัมพวาและมอบเครื่องออกซิเจนอัตราการไหลสูงจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามให้กับโรงพยาบาลนภาลัยค่ะ